ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มากินส้มตำตอนเที่ยงกัน แล้ววันนี้เราจะใช้น้ำปรุงสำเร็จของเรานะคะ น้ำส้มตำปรุงสำเร็จของเรา ก็เนี่ยขูดมะละกอมาแล้ว เราก็เขย่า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  เปิดขวด ง่ายๆเลยนะจ๊ะ ผู้ใดเฮ็ดส้มตำบ่เป็นใส่น้ำนี่เข้าไป มันก็แซ่บแล้วจ้ะ กินได้แล้วจ้ะ บ่ได้ยากเลย คลุกคลุกคลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมหอม น้ำลายแตก นี่จัดจานไว้แล้ว มีไข่ ไข่ต้มสองหน่วย บักเขือปลูกเอง น้าแดงปลูก น้าปลูก มีบักแรดิชพร้อม แล้วก็มีอาเป่าหูหมูเสวยแซ่บๆนัวๆ เทลงไปโลด ดูแล้ว เป็นตาแซ่บบ่ อื้อหือ อื้อหือ หอมมาก หอมปลาร้าจ้ะ หอมปลาร้านัวๆจ้ะ ไข่ต้ม ต้มเองเล่นมื้อเช้า อื้อหือ สุดยอดเป๊ะ ปรุงแล้วก็เขย่าเขย่า มันก็เป๊ะเวอร์เลยจ้ะ แรดิช แรดิช บ่ อันนี้บ่เหือนปานใด บ่คืนปานใด โอเคอยู่ มันลืมต้นให้ได้บุเนาะ แซ่บนัว แซ่บนัวนัวจ้ะ แซ่บนัวจ้ะ แซ่บนัวจ้ะ ใส่มือเด้อ ล้างแล้วล่ะ อร่อย เลิศ อ้าปากกว้างๆ บอกมาก ในมันกินได้บ่นี่ มันอ่อนๆ อยู่เด้ แกะออกซะเนาะ ขมอร่อยแซ่บดีดี <laughs> ขมอำลำ ขมอำลำคุยกับตำบักหุ่ง ขูดขูดมาแต่บ้าน เอาน้ำปลาร้าปรุงรสนี่ใส่ลงไปเลย ใส่แล้วก็เขย่าเขย่า กินโลดแซ่บบัดนี้ เผ็ดเปรี้ยวเค็มอิหยังอยู่ในนี่เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องเติมอิหยังอีก เอาปลาหูหมูเสวย เห็นเขาเพิ่นรีวิวอะนะ ก็เลยสั่งมากิน แซ่บอยู่เด้ กินกับตำบักหุ่งก็เข้ากัน กรึบกรึบกรึบ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ ไม่หรอก ป้าเก็บมาให้ อยู่สวนบ้านเพิ่น ว่านี่แก่ ในมันเหลืองล่ะ บ่หักดอก เอาจั่งซี้ล่ะ คุยตำบักหุ่ง ครับแน่ๆ ครับ มีหัวหมูพร้อม พร้อม เอาปากอ้ำ สิป้อน กินเบียร์ทุกคนเด้อ คำนี้เด้อ มา เข้าปากซะดีๆ สุดยอด กินบ่ โอเค ดี มันคือบ่กิน บ่กินปานใดเด้ คือมันรอบเริ่มต้นแล้ว คือมันน้อยใหญ่โพด แซ่บ กินบักเขือกัน สูงสุดเลยต้นบักเขือ ท่วมหัว แล้วไม่ต้องกินเลย บักเขือตาแดงปลูก <laughs> สูงคัก ท่วมหัวเลย สิเอาบันไดมาปีน ข้อยสิคร้านไปแบกบันไดมา เอาไม้จ้อยก็บ่มีไม้ ข้อยเลยไปเอาแม่มันน่ะสูงๆ ข้อยไปหมุนเอา ลอดใต้ต้นมันละกัน ไปส่องหา ได้มาหาหน่วย หูหมู แซ่บๆ แซ่บสมคำล่ำลืออยู่ พูดไปแล้วก็ได้ อับเป่าหูหมูเสวย คุยตำบักหุ่งเบิด สิเบิดแล้ว แซ่บเลียมือ ไข่ เอา ตุ้ยน้ำ ตุ้ยน้ำ ตำบักหุ่ง มองมันนี่ แซ่บ บักแก้วอ่อนๆ เข้ากัน กินอ่างข้าวแม่เนาะ มันสิเบิดแล้วไหม <laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย